พี่น้อง เจ้ามาเบิ่งที่แถวนี้พี่น้อง ธรรมชาติบำบัดคักเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เจ้าเบิ่งค่ะ อากาศดีดี แม่น้ำอ้อมจ้ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศดีคัก เขาเจ้ากำลังพัฒนาค่ะ อำเภอเมืองคงนะคะ นี่ค่ะ ป๊าด ใหญ่คักค่ะ แม่น้ำใสติ่งลิงอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ บักเลิกบักใหญ่นะคะ มีฮอดฟงฮอดไฟนะคะ คนมาแล่นออกกำลังกงกำลังกายหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเขาบอกว่าธรรมชาติบำบัดได้อีหลีจ้ะ บรรยากาศดีดี สดชื่น สดชื่นพี่น้องค่ะ น้องแบมมักคักค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะ น้องแบมก็สิมาเว้าเรื่องนะคะ การนะ คุณค่าในตัวเจ้าของค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องคิดจั่งใดกับคำว่าการเห็นค่าของเจ้าของแหน่จ้ะพี่น้องค่ะ การเห็นค่าในตัวเจ้าของก็คือแบบพอใจที่สิ่งที่มีค่ะ ยืนหยัดในสิ่งที่เป็นนะคะ แล้วก็มีความสุขในสิ่งที่หาได้ในปัจจุบันค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ เขาเอิ้นความพอใจในเจ้าของค่ะ บ่เกิดความโลภ บ่เกิดความอยากได้อยากดีส่ำคนอื่นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง คันมื้อใดนะคะ ทุกคนนะคะ มีความริษยา มันจะเกิดการนะคะ ขวนขวายแล้วให้เฮาทุกข์ค่ะพี่น้องค่ะ ความอิจฉาทุกคนมีได้ค่ะพี่น้อง จะมีมากมีน้อยมีได้ค่ะ อิจฉาในเรื่องที่เฮาสามารถที่จะเป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตของเฮา แต่อย่าไปริษยาเด็ดขาดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หม่องใดที่มีริษยานะคะ มันจะเฮ็ดให้คนคนนั้นพังค่ะ มันจะทุกข์ร้อนรนนะคะ มันสิบ่เป็นตาอยู่ มันย้านคนได้ดีกว่าเจ้าของค่ะพี่น้องค่ะ ความอิจฉาเนี่ย อิจฉาไปเลยค่ะ ให้มันเกิดความผลักดัน แต่ริษยาพี่น้องเอ้ย อย่าพากันไปหาเฮ็ดหาสร้างเด้อค่ะ น้องแบมมาเว้าย้อนหยังว่าติ น้องแบมเคยเป็นว่าซั่น <laughs> บ่แม่นดอกค่ะ น้องแบมอ่านหนังสือมาแล้วก็ไปเรียนรู้จากพวกคนที่มีทัศนคติดีนะคะ อ่านหนังสือหลาย ฟังหลายค่ะพี่น้อง คนที่เกิดความริษยาคนเนี่ยค่ะ มันจะบ่มีความสุขเด้อค่ะพี่น้อง มันจะทุรนทุราย มันสิบ่เป็นตาอยู่ค่ะ มันจะร้อนรนคือถืกของนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ของน้อยของใหญ่ก็บ่ฮู้นะคะ อยากเห็นเขาได้นั่นได้นี่ก็อยากมีคือเขานะคะ แต่เจ้าของบ่เฮ็ดหยังแหมค่ะ ถ้าจะจับผิด ถ้าจะแอบเบิ่งแอบส่อง แล้วก็แอบเว้าพื้นจั่งซั้น มันบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ยามเขาเฮ็ด ยามเขาสร้างก็ต้องเบิ่งนะคะ ว่าเขาลงทุนลงแรงไปหลายปานใดค่ะพี่น้องค่ะ ความสำเร็จทุกความสำเร็จบ่มีหยังได้มาง่ายจ้ะพี่น้อง มันต้องแลกมาด้วยเวลานะคะ ความทะเยอทะยานนะคะ ความพยายามนะคะ ที่จะไปถึงเป้าหมายจ้ะพี่น้อง บ่มีอิหยังที่ในชีวิตเฮานี่มันได้มาง่ายๆดอกจ้ะพี่น้องค่ะ แม้แต่เฮาหย่ำข้าวเนี่ย กินใส่ปากเฮา คันเฮาบ่หย่ำนี่ เฮากินอืดลืดอืดลืด มันก็คาคอยึงแม่นบ่ ตดแตกตดแตนแม่นบ่จ้ะพี่น้อง นั่นล่ะก็เป็นคือกัน คันเฮาบ่มีความพยายาม เฮาขี้คร้าน ขี้คร้านสันหลังยาวจั่งซี้ เฮาบ่มีทางที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เฮาฝันหรอกค่ะพี่น้องค่ะ เฮาจะไปยืมจมูกคนอื่นหายใจจั่งซี้ มันบ่ได้ตลอดเวลาเด้พี่น้อง มันได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราว ชั่ว ปึ๊ดเดียว หายใจปึ๊ดเดียว เขามาซ่อยเฮาตลอดชีวิตได้บ่ บ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ คนเฮามันมีชีวิตของเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง เฮาต้องฝึกฝนเจ้าของตั้งแต่มื้อนี้จ้ะพี่น้องค่ะ ลองผิดลองถูกไปโลดค่ะ หังอายุน้อยหังฟ้าวเฮ็ดฟ้าวสร้าง ลองผิดลองถูก เฮายังล้มๆ ลุกๆ คลุกๆ คลานๆ ได้ เฮายังอายุน้อย เฮายังมีแฮงหาเงินหาทอง แม่นบ่จ้ะพี่น้อง แต่คันเฮาไปล้มตอนอายุหลายนี่ โอ้ย จักไผจะดึงไผล่ะจ้ะพี่น้อง เฮามีอนาคตบ่ เฮาก็บ่ฮู้ล่ะ อนาคตมันอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันเจ้าเฮ็ดดีไปพี่น้อง คันเจ้าเฮ็ดดีปัจจุบัน อนาคตเจ้าการันตีเลยว่าเจ้าน่ะสำบายแท้ คันปัจจุบันน่ะเจ้าคาแต่อิจฉาริษยา เว้าพื้นแต่หมู่อยู่หั่น เจ้าบ่มีทางที่ประสบความสำเร็จหยังดอกค่ะ ความอิจฉาริษยาที่เฮาเฮ็ดจากกิเลสตัณหาของเฮานี่ มันบ่แม่นเขาทุกข์ เฮานี่สิทุกข์ เพราะว่าเฮาน่ะค่ะ บ่อยากให้ไผได้ดีจั่งซี้ มันบ่ได้เด้จ้ะพี่น้อง ชีวิต ชีวิตไผชีวิตมัน เขาเอิ้นอิหยังเกาะ แข่งเรือแข่งพายมันแข่งกันได้บ่ แข่งบุญแข่งวาสนานี่ โอ้ย เจ้าอย่าไปหาแข่งค่ะ เขาสะสมบุญบารมีมาตั้งแต่ชาติที่แล้วฮอดชาติปัจจุบัน เฮานี่สะสมบุญบารมี เอามาเป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตดีกว่าค่ะพี่น้องค่ะ หาเฮ็ดหาสร้างไป บ่มีอิหยังประสบความสำเร็จโดยที่เฮาบ่ลงมือเฮ็ดดอกค่ะ ลงมือเฮ็ดลงมือสร้างไป เฮ็ดแล้ววางแผนอนาคตไป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป หรือว่าถ้าจะเว้าแต่พื้นคนอื่นมันก็บ่ได้เด้ค่ะพี่น้อง คนเฮามันมีตัณหา มันมีกิเลสเบิดล่ะ จะตั้งสติและควบคุมกิเลสนั้นได้บ่ ทุกคนมันมีเบิด มันมีน้อยมีหลายก็อยู่แต่บุคคลค่ะพี่น้อง น้องแบมเว้าถูกบ่จ้า สู้ๆ ใช้ชีวิตให้มันมีแต่ความสุขนะคะพี่น้องค่ะ ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ รอบคอบรอบรู้ วิสัยทัศน์ดี เจ้าจะมีความสุขเด้อพี่น้อง เชื่อแบม